เราทุกคนล้วนมาจากต่างท้องถิ่น ใจทวินมุ่งมั่นมาทำความดี เพื่อพ่อหลวงของเราเพื่อชาติไทยของเรานี้กำลังกายที่มีจะสู้ไป แม้เธอและฉันไม่เคยเรียนรู้ที่มา แม้ต่างภาษาแต่เราเชื่อมใจถึงใจถึงทอความฝันร่วมกันด้วยพลังจากหัวใจ
ในการมาคุณธรรมครั้งนี้นะครับ ผมได้เกี่ยวกับธรรมะต่างๆ
ทำความดีกันต่อไป เพื่อความ
อย่างเช่นการรักษาศีลห้าบางทีผมก็รักษาไม่ได้ มาที่นี่ผมว่า 2 วันนี้ผมได้รักษาศีลห้าเต็มๆเลยครับ
เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวงรวมใจทุกดวงมาช่วยกัน แก้ปัญหาที่มีเพื่อพรุ่งนี้ของเรานั้นให้เป็นวันที่สุขสันต์ของคนไทย
ค่ะก็มาเข้าค่ายที่นี่2 วันนะคะก็ได้ความรู้ได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆแล้วก็ได้ประสบการณ์ในชีวิตอะค่ะ
แม้ต่างภาษาแต่เราเชื่อมใจถึงใจถักทอความฝันร่วมกันด้วยพลังจากหัวใจทำความดีกันต่อไปเพื่อความดี เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวงรวมใจทุกดวงมาช่วยกัน แก้ปัญหาที่มีเพื่อพรุ่งนี้ของเรานั้นให้เป็นวันที่สุขสันต์ของคนไทย เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวงรวมใจทุกดวงมาช่วยกัน แก้ปัญหาที่มีเพื่อพรุ่งนี้ของเรานั้นให้เป็นวันที่สุขสันต์ของคนไทย ทำความดีกันต่อไป เพื่อความดี
ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำโครงงานคุณธรรมอะค่ะ
ใจทวินมุ่งมั่นมา
ก็ทำให้มีประสบการณ์ใหม่ๆเยอะขึ้นค่ะ
เพื่อพ่อหลวงของเเราเพื่อชาติไทยของ
ยังโครงงานยังไม่ได้เป็นรูปเป็นร่างนะคะพอมาที่นี่ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับโครงงานนะคะ แล้วก็เมื่อกลับไปก็จะนำไประดมความคิดนะคะ จากเพื่อนในห้องในชั้นนะคะ มาช่วยกันคิดและปรับปรุงโครงงานให้ดีขึ้นค่ะ
มันรู้สึกดีได้ช่วยโรงเรียนด้วยครับ ก็ได้ทำโครงงานคุณธรรมได้รู้ว่า คุณธรรมมีประโยชน์อย่างไร การทำความดีครับ
ไว้ในหลวงรวมใจทุกดวงมาช่วยกัน
ครับที่ผมได้มา2วันนี้นะครับ ก็เป็นบทเรียนได้ดีมากอย่างเช่นวันแรกนะครับเขาก็ได้สอนเกี่ยวกับโครงงานต่างๆที่ผมไม่เคยเกี่ยวกับรู้ในพระธรรมว่าโครงงานนี้สามารถบูรณาการเกี่ยวกับคุณธรรมได้ และเรื่องขยะนะครับผมได้ตั้งธนาคารขยะไว้ขึ้นที่โรงเรียน
ได้ ทำกิจกรรมอะค่ะกับเพื่อนๆในโรงเรียนหรือว่าเพื่อนๆ ได้รู้จักเพื่อนๆค่ะ
แต่เราเชื่อใจถึงใจ ร่วมกันด้วยพลังจากหัวใจ ทำความดีกันต่อไปเพื่อความดี เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง
ค่ะก็มาเข้าค่าย2วันนี้นะคะ ก็ได้รู้เกี่ยวกับธรรมะเกี่ยวกับคุณธรรมต่างๆ ซึ่งก่อนหน้านี้คิดว่าธรรมะเป็นเรื่องที่น่าเบื่อ แต่พอมาเข้าค่ายที่นี่ ก็รู้สึกว่าธรรมะเป็นสิ่งที่น่าสนุกค่ะไม่น่าเบื่อ
รวมใจทุกดวงมาช่วยกัน
ก็รู้สึกดีครับได้รู้เรื่องเกี่ยวกับธรรมะเพราะการนั่งสมาธิครับ
วันที่สุขสันต์ของคน
โครงงานเรื่องขยะในโรงเรียนคิดการแก้ปัญหาว่าจะทำไงให้มีประโยชน์ครับ
มาช่วยกัน แก้ปัญหาที่มีเพื่อพรุ่งนี้ของเรานั้น
ก็อยากกลับไปบอกเพื่อนๆนะคะว่าการที่มาเข้าค่าย ร่างโครงงานนี้นะคะ ก็สร้างสรรค์ดีค่ะแล้วก็ได้ทำกิจกรรมได้ทำโครงงานกับเพื่อนๆในโรงเรียนและกลุ่มอื่นๆนะคะ แล้วก็ทำให้เราได้รู้จักเพื่อนๆกลุ่มใหม่อีกหลายๆคนนะคะ ก็ดีค่ะ
ก็สนุกสนานดีนะคะ ก็ไม่เหมือนกับธรรมะที่ เคยรู้จักพอได้มาเข้าค่ายในวันนี้ก็รู้ว่าธรรมะ เป็นเรื่องที่น่าสนุกไม่เครียดแล้วก็ ไม่น่าเบื่ออย่างที่เคยเป็นนะคะ
เยาวชนไทยทำดี
ไม่ชอบยุงที่วัดเนี่ย
ใจทุกดวงมาช่วยกัน แก้ปัญหาที่มี
และพระอาจารย์ที่นี่ก็ได้สอนเกี่ยวกับคุณธรรมว่าควรกตัญญูประหยัด มี ความซื่อสัตย์สุจริตในตัวเองครับ ก็ที่เขาได้สอนมาครั้งนี้ผมจะกลับไปใช้ทั้งหมดเลยครับ
ทุกดวงมาช่วยกัน
<laughs> คิดไม่ออก
ได้มากเป็นที่สุดเช่นเดียวกันกับครู เพราะว่าการมาอบรมครั้งนี้ครูได้ทั้งคุณธรรม จริยธรรม และความคิดที่จะเอาไปดำเนินใช้ในชีวิตประจำวันและ ในต่อไปข้างหน้าเพื่อแก้สถานการณ์ของบ้านเมืองและชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้นค่ะ
ที่สุขสันต์ของคนไทย
หนูชอบเพราะหนูชอบอาจารย์ อาจารย์ตลกดีค่ะ และที่นี่ก็อบรมดีด้วย หนูอยากมาอีกค่ะ
การเข้าค่าย2วันนี้นะคะได้ประโยชน์มากเลยคือหนึ่ง เราได้นำปัญหาต่างๆที่เกี่ยวกับพวก คุณธรรมจริยธรรมซึ่งโรงเรียนเราเนี่ยนะยังขาดอยู่นิดหน่อยก็ไม่มากแต่ก็ยังขาดแล้วก็จะให้พานักเรียนเนี่ยพากันไปจัดทำโครงงาน เกี่ยวกับพวกจริยธรรม แล้วก็ไปเพื่อไปพัฒนาโรงเรียนของตนเอง
เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง
ได้ความรู้ ได้จริยธรรม และนำไปสอนให้น้องๆ ได้ความรู้
ให้เป็นวันที่สุขสันต์ของคน
หนูได้เจอเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่าที่เจอกันที่บ้าน หนูได้เจอเพื่อนเยอะขึ้นและทำความรู้จักกับเพื่อนเยอะขึ้น
แก้ปัญหาที่มีเพื่อพรุ่งนี้ของเรานั้นให้เป็นวันที่สุขสันต์ของคนไทย
หนูอยากบอกว่าที่นี่เป็นสถานที่อบรมที่ดีที่สุดค่ะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสหนูก็อยากจะมา เพราะว่าที่นี่เป็นสิ่งที่ทุกคนก็อยากจะมาด้วย พวกหนูก็เป็นตัวแทนมานะคะ ถ้ามีโอกาสพวกหนูก็อยากจะมาอีกค่ะ
แม้เธอและฉันไม่เคยเรียนรู้ที่มา แม้ต่างภาษาแต่เราเชื่อมใจถึงใจถักทอความฝันร่วมกันด้วยพลังจากหัวใจทำความดีกันต่อไปเพื่อความดี เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวงรวมใจทุกดวงมาช่วยกัน แก้ปัญหาที่มีเพื่อพรุ่งนี้ของเรานั้น